ไอ้หยองไอ้หยอง บักหล่าตื่นแต่โดนเลยดิ ตื่นแต่ตีห้าตีสี่ แต่ไม่ได้ออกมาเด้ ไอ้สตางค์เล่นน้ำกันเล่นน้ำกันเออเน่ย เบิ่งไอ้สาคู สาคูแผลยังไม่หายนะทุกคนต้องอยู่ข้างนอกแบบนั้นก่อน เพราะแผลน้องแบบน่ากลัวมาก ให้น้องหายก่อนเราจะเอาเล่นด้วยกัน แต่สามตัวนี้ก็จะอยู่ด้วยกันเนี่ยเห็นไหม โอ้ยพ่อใหญ่มาแล้ว เขาตอกตามมาแล้วเขาตอก นี่เล่นเล่น อันนู้นอยากเข้ามาเล่นด้วยกัน แต่เข้ามาไม่ได้ เพราะว่าน้องแผลยังไม่หายนะ เฮ้ยเฮ้ย อย่าอย่าอย่า เล่นน้ำกันเล่นน้ำกัน ไอ้สตังค์เล่นน้ำเล่นน้ำไอ้สตังค์ ไอ้เนี่ยสตังค์เล่นน้ำอย่าทำสตังค์ ตังค์มานี่เรา โอ้ดูดู สตังค์กลัวน้องมากนะทุกคนดูดิ เพื่อนหมูหยองนะ ตังน้องเล่นด้วยมึงมึงมึงมันเห็ดเอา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  ตังตัง เฮ้ยเล่นน้ำเล่นน้ำบักลาเล่นน้ำแม่จะตัง เบิ่งเบิ่งเบิ่งหันดากให้เขาเสย โอ้ยบักลาบอกว่าบักลาเล่นน้ำมาย้ายเบิ่งดู โอ้ย บักลาเล่นน้ำวะไอ้สตังอ่ะ
มา มา
เฮ้ยวันนี้กินบักลาดอกเป็นไงอ่ะเบิ่งเฮ้ยบักลาเผลอเด้อ
ใจรถมันเนาะ
ไอ้สตังเป็นโรคหอบ หอบอีหยังคือบ่วางไว้วะ นี่ดูตัวแสบ ยายยายไม่เดินนะทุกคน ยายจะเดินไม่ค่อยได้ ยายมาลองเพลงให้ฟังได้ยาย อยากฟังนกเขาไหมยายยายนกเขาไหม
นกเขาก็ร้องอยู่ทั้งที
ลายายมาไหมยาย ลาลำคาญนะลาอยากฟังนกเขาน่ะ
ร้องนกเขาแล้วก็
ทุกคนอืมเราเบิ่งนี่เขาไป เนี่ยเล่นน้ำเนี่ยเล่นน้ำเนี่ยเล่นน้ำเนี่ยหายเล่นน้ำลาเล่นน้ำ เห็นไหม เล่นน้ำกันแม่บักลาเล่นน้ำเมื่อเมื่อกี้ก็เล่นกันดีๆอยู่วะ แค่บักลาเล่นน้ำน้อยเดียวนึงโอ้ยตายแล้วบักลาเล่นน้ำบักลาเล่นน้ำ เฮ้ยบักลาเล่นน้ำซื่อๆเด้ ไอ้หยอง
เออมันอีนี่มันเขา
เฮ้ย ไอ้หยองไอ้หยอง
ว่ามันดี ว่าไม่เนี่ย
ไอ้หยองนั่งลงหมูหยองนั่งลงเลยหมูหยอง
เออ
ฟังฟังยายจะรำให้ฟัง